วันนี้ 12 ธันวา ตามที่เกมมันประกาศและตามที่ได้บอกกล่าวไว้เซิร์ฟใหม่เปิดแล้ว Hyper Return เป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่โดยไม่อิงตลาดกับใคร มี 2 เซิร์ฟย่อย Hero Association กับ Monster Association และคลาสใหม่ที่เข้ามาคลาส Ninja ผู้นี้นี่เอง มาแล้วโปรโมชั่นดีๆกับ Richman Shop ฉลอง 500,000 sub แจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้น รวมมูลค่ากว่า 120,000 บาท ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลดและ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max เพียง add ไลน์ Richman Shop เติมทุก 100 บาทก็มีสิทธิ์ลุ้น ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมเยอะยิ่งลุ้นเยอะเติมผ่านเว็บรับ Lucky Coin แค่ add ไลน์ ID Richman Shop ผมก็มาเล่นคลาสนินจาตามที่ได้แจ้งเอาไว้ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเล่นเป็นสายกายภาพ แต่สรุปดูไปดูมาอะไรยังไงแล้ว หวยมันก็มาออกที่สายเวท ในความเข้าใจผิดของผมเอง ก็ต้องขอแก้ข่าวเล็กน้อย ตอนแรกเนี่ยนึกว่ามันแบ่งตามเพศ สรุปมันไม่ได้แบ่งตามเพศ จะเพศหญิงเพศชายสามารถเล่นสายกายภาพหรือสายเวทได้เหมือนกัน มันแบ่งตามอาวุธ ถ้าจะเล่นสายกายภาพ หรือว่าสายเจาะก็จะต้องไปใช้เป็นดาบนินจา เป็น ninja sword ส่วนถ้าจะเล่นเป็นสายเวทก็เนี่ยแหละต้องใช้เป็นตัวชูริเคน ความแตกต่างระหว่างตัวละครเพศหญิงเพศชายจะมีบาง skill ที่แตกต่างกัน ด้วยความที่ตัวละครผมสร้างใหม่ตอนนี้มันได้แค่คลาสนินจาคลาสนินจาเนี่ย skill เหมือนกันทั้งเพศหญิงเพศชาย มันจะไปแตกต่างกันเอาตอนที่เป็นคลาสแบบคลาส2ขึ้นไปแล้ว ในอนาคตผมอาจจะลองเปลี่ยนเพศตัวละครให้ดูว่าเอ๊ะ skill มันแตกต่างกันไหมระหว่าง skill เพศหญิงเพศชาย ความรู้สึกคร่าวๆ หลังจากได้ทดลองเล่นคลาส1สำหรับตัวนินจาสายเวทก็ต้องบอกว่าเล่นค่อนข้างยาก damage ช้า มันเป็นสาย skill ก็ตามที่เรารู้แหละ จะมีเรื่อง cooldown skill เรื่อง damage ของนินจาสายเวท มันจะขึ้นอยู่กับ M Attack เราทั้งนั้นเลยครับ จะโจมตีแรง M Attack เราต้องแรง นั่นก็หมายความว่ามันต้องพึ่งทรัพยากรต้องพึ่งของเยอะไม่ใช่แค่พอสมควรด้วยนะ ต้องพึ่งของเยอะเลย damage มันถึงจะมา พอเราเล่นเซิร์ฟใหม่ตลาดไม่มีอะไรขายครับ กดให้ดูได้เลย ของทองโบเบ not on sale ไม่ว่าจะ 1 มือ 2 มือ เกราะโล่อะไรก็แล้วแต่จะมีไอตัวประดับบ้างประดับจากตัวกระต่าย ก็มีคนไปตีตัวกระต่ายได้ดอกประดับกันมา ราคาก็ตามที่เห็นตัวตาราง MVP ผมยังกดดูให้ไม่ได้เพราะว่าเลเวลผมยังไม่ถึงมันจะปลดล็อกตอนเลเวล 29 แพ็คมีให้เลือกซื้อกันถึง 5 แพ็คก็จะมีเป็น Growth Support ตัวนี้เป็นแพ็คแรกจะเป็นแพ็คสุ่ม โอกาสสุ่มก็ตามที่เห็นเนี่ยแหละ ซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะ ขายเป็นเพชรฟ้า 1,000 เพชรฟ้า แพ็คที่ 2 เป็นแพ็คนินจา แพ็คนินจาก็จะมีตัวแพ็คอัปเกรด แพ็ค of แมว แพ็ค of แมวขั้นสูงเมืองสูงนะครับ เมืองโคโมโด แพ็คตีบวก แล้วก็แพ็คไอ้พวกกันแตก แพ็ค Novice จะมีทั้งหมด 3 แพ็คตามที่เห็นนี่เลยฮะ แพ็คเพชรฟ้าเพชรชมพู พวกของง่อยๆ นู่นนั่นนี่ตามเลเวลแบบต้นๆ ตามเรื่องตามราว จะมีไอ้พวกกิจกรรม พวกคืนกำไรอะไรทั้งหลายแหล่ และที่สำคัญคือถ้าใครที่ใช้ ID ที่เคยเติมเพชรไป มันก็จะมีโอกาสคืนเพชรมาให้ เงื่อนไขในการคืนเพชรคือเราต้องเล่นถึงเลเวล 30 ก่อนวันที่ 19 ถึงจะเคลมได้ การคืนมันจะคืนเป็น step วันแรกถ้าถึงเลเวล 30 คืนมาเท่านี้ วันที่ 2 วันที่ 3 ไล่ๆไล่ๆมา จนถึงวันสุดท้ายต้องเล่นให้ครบ 1 เดือน เล่นให้ครบ 30 วัน มันถึงจะคืนมาให้ครบเต็มจำนวนทั้งหมด ตัวละครผมเมื่อเช้าผมไม่สามารถสมัครชื่อตัวเองทัน มีคนแย่งชื่อไปเรียบร้อย ใครที่จะ add ตัวละครผมในเซิร์ฟใหม่ อยู่ฮีโร่นะ ผมอยู่เซิร์ฟฮีโร่นะครับ ก็ add ตัวละครมาได้ที่ Devil God และมีตัว C ต่อท้ายข้างหลัง Devil God C C หรือ Z นั่นแหละเรื่อง damage เรื่อง skill เดี๋ยวจะ test ให้ดู ด้วยความที่มันยังเป็นแค่คลาสแรกไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับสายกายภาพสายเจาะ ผมขออนุญาตไม่พูดถึง เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายเจาะ สายเจาะเนี่ย ตอนนี้มีช่องคุณ MMG คุณบีดคุณ MMG stream อยู่ เห็น stream ตั้งแต่ 11 โมง จนล่าสุดเมื่อกี้ผมดูทุ่มหนึ่งยังไม่ลง stream เลยครับ สามารถแข่งความบ้าพลังกับมาชีได้นะช่องนั้น เราจะมาพูดถึงแค่เฉพาะของสายเวทแล้วกัน สายเวทเนี่ย skill สำคัญสำคัญจะอยู่ด้านขวามือทั้งหมด ตัวกลางจะเป็น skill ร่วมที่สามารถใช้ได้ทั้งสองสาย แต่ผมดูแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับสายเวท ตัวชูริเคนตัวนี้เวลาปามันจะเสียเซนี damage ถามว่าแรงไหมแรงครับ แต่ไม่ได้เหมาะกับสายเวท มันจะไปเหมาะกับสายเจาะสายกายภาพมากกว่า ตัว skill ที่ 2 ตัวนี้เป็น skill พลิกเสื่อทาตามิ เวลาพลิกมันก็จะกระเด้งตัวละครศัตรูขึ้นมา มีทั้งกระโดดถอยหลัง มีทั้งกระโดดเดินหน้า ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอตัว skill ปล่อยไปตรงไหน และตัวละครมันอยู่ในตำแหน่งไหน ตัว Passive Skill เป็นการเพิ่ม M Attack 40 หน่วย แล้วก็เพิ่ม M Pen 40 หน่วย เมื่ออัพ skill เต็ม 10 skill โจมตี จริงๆ แล้วไอตัว skill ขว้างชูริเคนกับตัว skill Vortex Shuriken ตัวเนี้ยแทบไม่ได้ต่างกันเลย ถ้าคุณใช้ไอตัวซุยตัน Wave ตัวขว้างชูริเคนตัวนี้จะเป็นการโจมตีเวทธรรมดา ไม่ได้เคลือบธาตุไม่ได้มีธาตุไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น การโจมตีจะทำ damage 30%ของการโจมตี M Attack ส่วนไอตัว Vortex Shuriken ตัวนี้มันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อคุณใช้ไอตัว skill ซุยตัน พอคุณใช้ skill ตัวนี้ไปปุ๊บ คุณจะได้ mark ขึ้นมาอยู่ในตัวครับ มันจะเป็นตัว Water Mark พอคุณได้ไอตัว Water Mark แล้วคุณขว้างชูริเคนออกไป ชูริเคนคุณก็จะกลายเป็นชูริเคนธาตุน้ำ มันก็จะไปทำ damage ศัตรูแล้วก็ติดเอฟเฟกต์ด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow เดี๋ยวมาลองดูกับไอตัวหุ่นฟางนี่แล้วกัน ตัวนี้เวลากดมันจะปล่อยออกไปที่เป้าหมายเลยนะ มันจะไม่มีทิศทางให้กดออกไปมันก็ปล่อยไปที่เป้าหมาย อยู่ที่ว่าคุณล็อกเป้าตัวไหน คุณล็อกเป้าตัวไหนปุ๊บคุณปล่อยออกไปมันก็ไปโดนที่เป้าหมายตัวนั้นครับ ระยะโจมตี 8 เมตร ไอตัวข้างบนเมื่อกี้ผมใส่เป็นตัว Vortex คุณจะเห็นอยู่ว่ามันเป็น Vortex แต่พอมาดูเป็นหน้าจอโจมตีธรรมดา มันกลายเป็นการปาชูริเคนธรรมดา เหมือนกับข้างล่างนี้เลย เป็นเพราะว่าไอตัว skill Vortex มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันได้ผลของ skill ที่เป็นธาตุน้ำไปด้วย มันจะต้องได้ Water Mark ไปด้วยอ่ะเราปล่อย skill ตัวนี้นะครับ เป็น Water Mark เวลาไล่นานพอสมควรเนี่ย กี่วิครับ หลังจากพอคุณใช้คุณเห็นปะมันจะมีไอตัว mark ที่เป็น Water Mark เนี่ยขึ้นมาหมุนๆรอบตัว พอคุณปล่อยชูริเคนออกไปมันก็จะกลายเป็นธาตุน้ำครับ เหมือนกันทั้งบนทั้งล่าง ไอตัวช่วยตัน wave ตัวนี้ไม่มี cooldown สามารถใช้ได้เรื่อยๆ แต่ความไม่มี cooldown ของมัน มันก็จะโดนกินระยะเวลาไปด้วยการไล่ skill มันใช้เวลาไล่ 3 วิเนี่ยก็นานพอสมควร skill พอเวลาโดนจะเป็น knockback โจมตีแค่ทีเดียว damage ไม่ได้สูงมาก หลักๆแล้วเลยคลาสแรกใช้อยู่แค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านี้ วันนี้ผมทดลองฟาร์มทดลองเล่น ต้องบอกว่าถ้า damage คุณยังไม่จัด คุณยังทำลดไล่ได้ไม่เยอะมาก ใช้ตัว skill ชูริเคนตัวเดียว โชฮิวมะชูริเคนเนี่ยขว้างไอตัวฮิวมะชูริเคนอันเดียวดีกว่าไวกว่า แต่ถ้าคุณทำลดไล่ได้แล้ว แล้วไอตัว P เอ้ยไม่ใช่ P attack M attack คุณเยอะๆ ก็สามารถใช้ 2 skill นี้ combo ผสมกันได้ เดี๋ยวไปทดสอบกับ monster จริง ๆ แล้วกัน แล้วก็ต้องอาศัย item เติมเลือดให้ตัวเอง พอสมควรเลยแหละ แม่งโดนเข้ามาประชิดตัวง่ายมากๆครับ ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นสายเวท มันก็จะโจมตีทุกขนาดเข้า 100%อยู่แล้ว ลองใช้ skill เดียวก่อน skill ที่เป็น skill ขว้างชูริเคนธรรมดาที่ผมบอก damage มันยังไม่เยอะ damage ตัวละครผมยังไม่เยอะมาก M Attack แค่ 800 กว่าหน่วย มันก็นานอยู่กว่าที่ monster จะตาย ต้องใช้ชูริเคนประมาณ 3-4 อันกว่าที่ monster มันจะตาย แล้วลองเปลี่ยนมาใช้ไอตัว skill ที่เป็น skill น้ำ มันจะกระแทกออกไป ตัว skill น้ำจะไม่มี cooldown พอของมันถึงเลเวลมันถึงก็น่าจะดีกว่าใช้แค่ชูริเคนเปล่าๆแหละ เหมือนจะเคลียร์มอนได้ไวกว่าณปัจจุบันนะตอนนี้นะ ดูแล้วน่าจะเคลียร์มอนได้ไวกว่าใช้ตัว 2 skill นี้ผสมกันคร่าวๆสำหรับนินจาคลาสแรกประมาณนี้เลย อันนี้คือคลาสแรกวันแรกเลย ยังไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสำหรับสายเวท